เอาขึ้นมา ขึ้นมา อดทนเร็วๆ เอา ร้อง ร้อง เร็ว ดู ดู กัดฟันใส่พ่ออีกแล้ว นั่น นั่น เอาขึ้นมา ออกกำลังกายเร็วๆ แม่นี้ 4.3 กิโลนะครับ อ้นใหญ่นะครับ นี่นะครับ รอเขานะครับ ให้เขาออกกำลังกายนะครับ มานี่แล้ว เอา กัดข้าวโพดไหม แล้วหนูนะ ลูกอ่ะ ลูกสาว ไป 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 นี่นะครับ รอคลอดนะครับ คอกนี้นะครับ นี่นะครับ จะเอาอีกเหรอ มาเนี่ย พอแล้ว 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 ดูนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องออกมา ไม่ต้องออกมา ฮะ นี่นะครับ อาหารที่ให้ก็จะมีข้าวโพดนะครับ อาหารหลักคืออ้อยนะครับ นี่นะครับ อ้อย แล้วก็มีอาหารหมูนมนะครับ แล้วก็อาหารปลาดุกเสริมให้ด้วยนะครับ พอแล้ว พอแล้ว จะร้องทำไม ฮะ ร้องทำไม ร้องทำไม อยากออกมาเล่นนะครับ ตัวนี้รอคลอดนะครับ เลยไม่ได้อุ้มออกมานะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ที่ดูจนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ